ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thailand Channel นะครับ วันนี้มาดู ผมจะมาทำคลิป 10 อันดับประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 ประเทศแอลจีเรีย ประเทศแอลจีเรีย มีพื้นที่อยู่ที่ 2,381,741 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 9 ประเทศคาซัคสถาน ที่มีพื้นที่อยู่ที่ 2,714,900 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 8 ประเทศอาร์เจนตินา ที่มีพื้นที่อยู่ที่ 2,780,400 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 7 ประเทศอินเดีย ที่มีพื้นที่อยู่ที่ 3,287,263 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 6 ประเทศออสเตรเลีย ที่มีพื้นที่อยู่ที่ 7,686,850 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 5 ประเทศบราซิล ที่มีพื้นที่อยู่ที่ 8,514,877 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 4 ประเทศจีน ที่มีพื้นที่อยู่ที่ 9,596,960 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 3 ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีพื้นที่อยู่ที่ 9,626,991 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 2 ประเทศแคนาดา ที่มีพื้นที่ 9,984,671 ตารางกิโลเมตร และอันดับที่ 1 ประเทศรัสเซีย ที่มีพื้นที่อยู่ที่ 17,125,000 ตารางกิโลเมตร สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไทยแลนด์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า